เปิดบ้านยุ้ยจีรนันท์ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงสาวที่หลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับนางเอกสาวยุ้ยจีรนันท์เพราะมีผลงานออกมาให้ติดตามกันตลอด และแม้อายุจะเข้าเลขสี่แล้ว แต่ก็ยังสวยเป๊ะไม่เปลี่ยนเลยนะคะ เรียกได้ว่าหน้าตาเด็กตลอดกาลเลยคนคนนี้ ซึ่งต้องบอกเลยว่า นอกจากงานในวงการบันเทิงของเธอจะปังแล้ว ชีวิตนอกจอก็ยังปังไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะได้แต่งงานสร้างครอบครัวกับพระเอกหนุ่มมาดเข้ม อย่างทันธนากร และต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่น่ารัก และดูแลกันดีมาก และในวันนี้เราก็มีภาพบ้านของทั้งคู่มาให้ชมกันด้วยนะคะ เรียกได้ว่าบ้านหลังงามที่สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของทั้งคู่เลย แถมยังมีน้ำตกขนาดย่อมด้วย แม้บอกเลยว่าสวยงามอลังการไม่แพ้กับงานสวนดอกไม้ เพราะภายในตัวบ้านก็เน้นการตกแต่งแบบเรียบหรู มีมุมทำกิจกรรมแบบครบครัน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบ้านในฝันของหลายๆคนเลย เอาเป็นว่าจะอลังการงานสร้างขนาดไหน เราต้องไปชมภาพกันเลยนะคะ คู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบ เพราะนอกจากใจฝีมือทางด้านการแสดงของทั้งคู่จะเจ๋งแล้ว การวางตัวก็ยังดีมาก เพราะตั้งแต่ที่คบหาดูใจกันก็ไม่เคยมีข่าวเสียหายๆหรือด้านลบออกมาเลยนะคะ ขนาดพิธีกรชื่อดังยังชื่นชมเลยว่ายุ้ย เวลาทำงานเจ้าตัวไม่ได้ทักทายแค่ผู้กำกับหรือผู้ใหญ่เท่านั้น แต่ยังทำความเคารพ ทักทายทุกคนที่ร่วมทำงานด้วย ไม่เว้นแม้แต่ตากล้อง